ถ้าหนิงจะพูดถึงอาหารเสริมสักหนึ่งตัวนะคะ ตัวแรกที่หนิงขาดไม่ได้เลยก็คือ Royal Jelly หรือว่านมผึ้งเม็ดนี้นะคะ ตัวหนิงเองเนี่ยทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทำงานหนักมาก พักผ่อนน้อย เรามีความเครียดสะสมก็จะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทก็จะป่วยง่าย หนิงถึงเลือกนมผึ้งเพราะในนมผึ้งเม็ดเดียวเนี่ยนะคะ มันอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินแร่ธาตุมีเทน HDA ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมนไม่แก่ง่าย นอนหลับดีขึ้นหลับลึกเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความสดชื่น ช่วยลดอาการปวดหัวการเป็นไมเกรนและภูมิแพ้ ผิวพรรณของเราก็จะเปล่งปลั่งสดใสดูอ่อนเยาว์กว่าวัย คือยาอายุวัฒนะ Royal Jelly มีเยอะแยะมากมายในท้องตลาด หนิงเลือกทานของ Oswell Life เพราะเขาเนี่ยมีโดสนมผึ้งสูงสุดในท้องตลาด ไม่ผสมแป้ง มีเอกสารงานวิจัยยืนยันได้รับอย.ไทยอย.ออสเตรเลีย รับรองว่าดีต่อสุขภาพองค์รวมของร่างกายทั้งหมด เราต้องกินอาหารให้เป็นยา แต่อย่ากินยาเนี่ยให้กลายเป็นอาหารของเราค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ